สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผม คือในตอนเนี้ยเราควรที่จะมีความสุขกับปีใหม่ใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมในตอนเนี้ยผมไม่มีเลยเว้ยท่านผู้ชม คือผมมีแต่ความเครียดล้วนๆเลยครับ เพราะผมเล่น เอ็ม สี่ มาตั้งนานละ ผมยังยิงใครไม่ค่อยจะได้กับเขาเลยครับ เฮ้ย แล้วผมตัดคิวได้ว่ะเฮ้ย โอ้ย ดีใจว่ะเฮ้ย ที่กระสุนปืนมันออกให้ผมตรงครับท่านผู้ชม เนี่ยถ้าเล่น เอ็ม สี่ แล้วกระสุนปืนออกตรงให้ผมอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกชื่นใจครับ เฮ้ย อยู่ๆมันก็ออกซ้ายเฉยเลยครับ แต่โชคดีที่ศัตรูเขาก็เบี่ยงซ้ายมาพอดี ตัดได้สวยเลยครับเพื่อน มองมาแล้วครับ เฮ้ย ยิงโดนเฉยเลยว่ะเฮ้ย ผมต้องหาจังหวะในการเล่น เอ็ม สี่ หน่อยครับท่านผู้ชม
Nice.
โอ้ย สโมกแล้วยังไงเพื่อนผมไม่สนใจครับ จังหวะนี้ผมยิงทะลุหมดแหละ เพิ่มความคมให้กับตัวเองหน่อยเว้ย นายเล่นฟาร์มาสอย่างนั้นเหรอครับเพื่อน เอ้า เอ็งใครวะเนี่ยเพื่อน อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับ สิ้นปีทั้งทีนึงผมขอ สามสิบ คิวได้หรือเปล่าครับเนี่ย เอ็งออกมาอย่างนี้เอาซะผมสะดุ้งเลยนะครับเพื่อน ยาวจะพีคไหมเอ่ย โอ้แค่เจ็บอีกแล้วอะครับ ทำไม ทำไมเอ็งไม่ตายให้กับผมหน่อย โอเคผมค้างอีกแล้วครับท่านผู้ชม
No! God, please, no! No!
อันเนี้ยผมเราไม่เข้าใจจริงๆเลยครับท่านผู้ชมทำไมมันต้องมาหลุดตอนที่ผมยิงได้ด้วยครับเนี่ยเกมไหนที่ผมยิงไม่ได้มันไม่ค่อยจะหลุดให้ผมเลยนะครับ
Special point. Double kill.
โอ้ยรอบนี้ผมยิงได้สองคิวเลยว่ะเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อกับตัวเองเลยนะครับน่าเกมเอ้ยให้ตายเถอะมันมีโปรโมชั่นพิเศษให้ผมนอนยิงบ้างหรือเปล่าครับเนี่ยผมเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วโอ้โห เอ็ม สี่ เขายิงโหดกว่าผมอีกท่านผู้ชมให้ตายเถอะกระโดดยิงคมกิ๊บ
Special point.
เอ้าผมได้ระเบิดฟรีเฉยเลยว่ะเฮ้ยผมละปวดใจกับ เอ็ม สี่ เหลือเกินครับท่านผู้ชมตอนผมเล็งเป้าตรงตัวศัตรูกระสุนปืนแม่งชอบออกซ้ายออกขวาครับ
Double kill.
ผมปาแสงดักเอาไว้ครับเขาคงจะไม่เดินเข้ามาเร็วๆนี้หรอก
Special point. Headshot.
โอ้ยออกซ้ายให้ผมอย่างนี้ฆ่าผมเถอะครับเพื่อนให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย เอ็ม สี่ คงตรงกว่านี้หน่อยไม่ได้แล้วใช่ไหมครับเนี่ยนายมีแสงปาให้ผมป่ะเพื่อนศัตรูเขาเล่น M เอ้ยศัตรูเขาเล่น fn นะครับทีมผมดูสะพานให้อยู่ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ต้องห่วงครับช่วยอยู่ครับเพื่อนไม่ต้องห่วง
Grenade.
เรียบร้อยเวลีกูดครับปาเข้าไปเรื่อยๆเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเพื่อนผมจะบอกเพื่อนว่าไม่ต้องรีบเดินก็ได้ครับ ผมต้องหาเพิ่มอีก สิบห้า คิวให้ได้ครับ เกมแรกจะถึงอยู่แล้วเชียวดันหลุดซะก่อนท่านผู้ชม ปาระเบิดย้อยเข้าไปแล้ว ผมรอจังหวะนี้อยู่แล้วครับเพื่อนบอกเลยว่าไม่รีบครับ
Grenade.
คุ้มครับท่านผู้ชม แต่ไม่น่าเสียเลือดเยอะขนาดนี้เลย เมื่อตะกี้นี้จังหวะตัวเพื่อนกับตัวผมมันซ้อนกันพอดีครับ ศัตรูรวดทีเดียวสองคนได้อย่างสบายเลย
Grenade.
เฮ้ยกระสุนปืนไม่ออกซ้ายอย่างนี้ดิเพื่อน ขอระเบิดฟรีหน่อยดิเพื่อน ผมว่าเราเล่น fn ก็ดีกว่านะครับท่านผู้ชม กระสุนปืนมันออกให้ตรงกว่าครับ ผมได้มาก่อนแล้วครับหนึ่งคิว โอ้ เพียงเท่านี้ผมก็ปลดล็อก สามสิบ แล้วครับท่านผู้ชม ในที่สุดก็ยิงถึงเป้าหมายแล้วเว้ย Very good ครับ ระเบิดสูตรคุง เดินเข้าเลยครับเพื่อนไม่ต้องห่วงครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ